ฮ้ย เดี๋ยวมี เป๊ก อ๊อฟ ไอซ์
สามสี่ วัน อา เดี๋ยวมี เป๊ก อ๊อฟ ไอซ์ มี เป๊ก อ๊อฟ ไอซ์
รวมตัวกันได้เหรอ สาม คนเนี้ย
ก็ เอ่อ เหมือนไม่ได้นัดร้องเพลง เหมือนนัดคุยกัน <laughs> กัน
ทำงานกันเหรอ
ก็ทำ ก็ทำอยู่บ้าง
เวลาทำเวลาอยู่ด้วยกันน่ะ
เหมือนเอาการร้องเพลงเป็นเหมือนแบบงานอดิเรก
บังหน้า
อา ใช่ แล้วเหมือน <tsk> การพูดคุยแลกเปลี่ยนเป็นงานหลัก อะไรอย่างเงี้ยเออใช่ฟีลนั้น
เออ โอเคๆ แล้ว สาม คนนี้จะไม่ได้เจอ เจอรวมตัวกันอย่างงี้บ่อยไหมอะ?
โอ้โฮ อันเนี้ยตอบยากมากก็ยากเหมือนกันเนาะเพราะว่าก็
ไม่ง่ายนะ เออ
มันก็อาจจะต้องเป็นเหมือนแบบ festival หน่อย อะไรอย่างเงี้ย คือ คือที่ทุกวันนี้ที่รับรวมกันก็จะเป็นในเรื่องของ
เออ
Music Fest แล้วก็มารวม
งานนี้คนนอกไปดูได้ไหม?
ไปดูได้เป็น Music Fest
บอกเลย ๆ เผื่ออยากไปเจอสามคน
อาก็สำหรับ Music Fest ทั้งหลายที่จะมี เป๊ก อ๊อฟ ไอซ์ ไปนะครับ อย่าง อย่างที่ผ่านมา
เออ
ที่ผ่านมาก็จะมี เอ่อ Love Music Fest แล้วก็หนีกรุง ที่ไปขึ้นร่วมกันมา
อืม
ก็เดี๋ยวรอติดตามว่าจะมี Music Fest อะไรอีก
เออ
อา
ก็รอ ทุกคนก็แบบคิดถึงเนาะ
อา
เสียงนี้ทรงนี
เสียงนั้น อา
้
รวมกัน สาม คน
เออ
อะไรอย่างเงี้ย เออ นอกจากฟังเพลงก็ฟังเถียงกันด้วยบนเวที
เถียงกันเก่งกว่าร้อง
<chuckles> เถียง
เถียงกันเก่งกว่าร้องจริง
เออ
ร้อง หก เพลงนะคะลูกค้า
ที่เหลือพูด
นอกนั้นคูด
<laughs> รู้จริง <laughs>